ฮัลโหลก็สวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับผม BollKunG เช่นเคย วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่น Growtopia นะครับผม ก็เล่น Growtopia แหละ <laughs> ก็มาสอนวิธีการพิมพ์สีในคอมนะครับผมในโทรศัพท์ทำได้ปกติง่ายๆ แต่ถ้าอยากจะพิมพ์ในคอม เมื่อเรากดปุ่มเพื่อให้มันพิมพ์สีปุ๊บ มันเปลี่ยนภาษาแต่เราพิมพ์สีไม่ได้ ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเรากด Shift แป๊บนึง เมื่อเรากด Shift ปุ่มเปลี่ยนภาษา เราก็ไม่ใช่ตัวที่ต้องการอีก แต่เราต้องการตัวข้างล่างนะครับผม แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่เราไม่สามารถ เรียก ตัวนั้นได้ เรียกตัวอักษรนั้นได้ เพราะว่ากดไปปุ๊บ มันเปลี่ยนภาษาอย่างเดียว แต่เราต้องไปตั้งค่านะครับผม วิธีการตั้งค่าก็คือ ปุ่ม Start Control Panel ลองหา Region and Language นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่า Keyboard and Language นะครับ Change Keyboards นะครับผม แล้วก็ Advanced Key Setting นะครับผม Change Key อะไรอะ Sequence หรือเปล่านะ แล้วก็เลือกเป็นปุ่มอื่นตามเราถนัดนะครับ แต่เราไม่ใช้ปุ่ม Grab Grab เหรอ Grab หรือ Grab เนี่ย เปลี่ยนเป็นปุ่มอื่น Left Ultimate กับ Shift หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ Left Ultimate ก็คือปุ่ม Ultimate ด้านซ้ายนะครับ แต่ เอาอันนี้ดีกว่า Control Shift ครับผม Control Shift เพื่อเปลี่ยนภาษา กดโอเค หรือ Apply ก็ได้ โอเค ออกเลย มากลับมาที่หน้าตัวเกม ลองพิมพ์ดู ปุ๊บ น่ะ ได้แล้ว กดตัวเลข ก็พิมพ์ตัวสอน น่า ได้แล้ว น่า เอาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย ต้องเป็น hello guys เอา hello guys นะครับก็เพียงเท่านี้แหละ เป็นวิธีง่ายๆเลย สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมก็ Control Panel มาที่เดิม มาเหมือนเดิมเลย ก็แค่เปลี่ยนตัวนี้เป็น Grab เหมือนเดิม นะครับผม ก็โอเค แล้วก็โอเคเหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe ด้วยนะครับผม วันหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีด้วยนะครับผม